ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนคน ทุกคน ที่ยังโง่อยู่นั่นแหละให้ฉลาดขึ้นมา ที่ยังทำผิดอยู่นั่นแหละให้กลับคืนมาทำให้ถูกต้อง ที่คนยังมีทุกข์อยู่นั่นแหละ ให้ทุกข์นั้นลดน้อยหรือหมดไป อันนี้เป็นหัวใจ หรือเป็นคำพูดคำเตือนของพระพุทธเจ้าสอนเราจริงๆ คำว่าโง่นั้นไม่ได้หมายถึง เรื่องการหาเงินหาทอง หรือการซื้อการขายการศึกษาเล่าเรียน ไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้น หมายถึงเรื่องอะไรหมายถึงโทสะ โมหะ โลภะ มาทำลาย ตัวชีวิตของเรา หรือมันแสดงความไม่ดีไม่งามออกมา อันนี้แหละ เรียกว่ายังโง่หลง ยังไม่เข้าใจ ยังไปงม ยังไปอาศัยอะไรมาช่วยให้ โทสะโมหะโลภะลดน้อยลง ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้เลย ตัวเราเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนตนเป็นที่พึ่งของตน พึ่งใครทำไม่ได้ แต่พึ่งพระพุทธเจ้าทำให้ก็ไม่ได้ บัดนี้เรายังไปพึ่งผีพึ่งเทวดา พึ่งการรักษาศีลพึ่งการให้ทาน แต่พึ่งการทำกรรมฐานหรือวิปัสสนาอยู่ที่ไหนรู้ ยังไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนตนเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครหนอจะพึ่งได้อันนี้เลยเป็นหัวใจ เป็นหลักสำคัญ เราต้องทำเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง อันนี้ เมื่อ โทสะโมหะโลภะนั้น จะจางคลายไปก็เพราะเราเห็นเรารู้เราเข้าใจนี่เอง ดังนั้น ที่ผมหรือตัวอาตมาจะพูดให้ฟังเพียงสั้นๆอึดใจเดียวเท่านั้นเอง การให้ทานการรักษาศีล การศึกษาเล่าเรียน ฉลาดทุกอย่าง ก็ตาม ถ้าหากยังไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ถือว่ายังไม่ฉลาดนั่นเอง อันนี้เราจึงสอนให้คนทุกคนฉลาดพระพุทธเจ้าสอนให้คนกำลังทำผิดนั้น คือมันไม่รู้จักวิธีทำ คือไม่รู้จักทำอันนี้ ไม่รู้จักการเคลื่อนการไหว การไปการมา การพูดการจาการนึกการคิดนี้ เรียกว่าทำผิด เมื่อเรารู้สึกตัวในการทำการพูดการคิด ในการไปการมาการพูดการจา จิตใจมันนึกมันคิด รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ อันนี้เรียกว่า สอนให้ทำถูกต้อง อันทำสิ่งอื่นนั้นยังไม่ตรงเข้ามาจุดนี้ท่านว่าอย่างนั้น สอนให้คนกำลังมีทุกข์ ให้ทุกข์นั้นลดน้อยหรือหมดไปหรือจางคลายไป ก็สอนให้คนดูจิตดูใจกำลังมันนึกมันคิดนี่เอง เมื่อไม่หลงจุดนี้ ความทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ความทุกข์นั้นคือโทสะ ทุกข์เพราะมีโทสะ มาทำให้เราโกรธ ให้เราเครียดเราไม่พอใจนี่ ทุกข์เพราะเราหลง นี่ถ้าเราไม่หลง โทสะก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทุกข์เพราะเรามีโลภะ นี่ ถ้าเราไม่หลง เราไม่โกรธ โลภะ ก็เกิดขึ้นไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งนี้พระพุทธเจ้าสอน ทุกข์เพราะโทสะ โมหะโลภะมารบกวน เหมือนกับเราอยู่ในถ้ำมืดอยู่อย่างนั้นแหละควบหน้าอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีความสว่างภายในจิตใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด คำสอนของพระพุทธเจ้า คนสมัยนี้ว่า ขัดใจ ไม่พอใจ ไม่ถูกใจ อันขัดใจนั้นถูกแล้วอันไม่พอใจนั้น ไม่ถูกคือพอใจแล้ว มันเจ็บแล้วเดี๋ยวขัดใจ ถูกใจ เราว่าไม่ถูกใจเนี่ยไม่ถูกเลยมันถูกใจเราจริงๆ โทสะมันถูกแล้ว โมหะมันถูกแล้ว โลภะมันถูกแล้วจึงว่าให้ดูไปที่ตรงนี้ ให้เห็นที่ตรงนี้ ให้เข้าใจที่ตรงนี้จริงๆ ถ้าหากไม่เห็น ไม่เข้าใจไม่สัมผัสที่ตรงนี้ ความทุกข์นั้นจะไม่จางคลายลงไปเลย แม้จะศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกจนจบก็ตาม แต่ภาสมภาษา คล่องแคล่วว่องไวรู้จักอรรถรู้จักแปลทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม ถ้าหากยังไม่มาแก้ ความสับสนวุ่นวาย ความเดือดร้อน ที่ตรงนี้ ก็ยัง ไม่สมควร ยังไม่คุ้มค่ากับความมาเกิดเป็นคนนั่นเอง ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ประมวลลงมาจุดนี้เป็นข้อแรกที่สุด เมื่อทำลายโทสะโมหะโลภะได้ นั่นแหละเรียกว่าเรามีศีล ศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าเงินทองอะไรต่างๆนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นมันจริง กิเลสอย่างหยาบคือโทสะ โมหะ โลภะ นี่เอง แล้วก็กิเลสตัณหาอุปทานกรรม ทำชั่วนั่นเอง อันนี้แหละกิเลสอย่างหยาบ เมื่อสิ่งเหล่านี้ ลดน้อยลงไป ศีลจึงปรากฏเพราะศีลมันหงายหน้าขึ้นมาแล้ว ศีลนั้น คลายเกลียวที่มันอัดแน่นนั้นออกแล้ว จึงว่า ศีลจึงเป็นเครื่องทำลายกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบ จางคายไปแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงคือศีล ศีลนั้นแปลปกติกายปกติวาจาปกติใจ จึงเห็นว่ากายปกติวาจาปกติใจปกติ อันความปกตินั่นแหละเรียกว่าศีลถ้าเราไปรับศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ศีล300ก็ตาม ยังไม่เห็นกายเห็นวาจาเห็นจิตเห็นใจเราปกติแสดงว่าอันนั้นเป็นสมมุติเท่านั้นเอง ยังไม่เป็นตัวศีลแท้ ตัวศีลแท้ตัวศีลจริงๆนั้นคือความปกติ เมื่ออะไรมาแตะต้องสัมผัสเราก็ต้องเห็นต้องรู้ต้องเข้าใจเพราะเรามีปกติแล้ว สมมุติให้ฟัง เรานั่งอยู่ในขณะนี้แหละมีคนมาจับมือที่จับแข้งจับขาจับที่ไหนก็ตาม มีสองคนสามคนมาจับพร้อมกันก็รู้ปึ๊บพร้อมกันทันที เพราะเรามีปกติแล้ว ดังนั้นความปกตินั่นแหละคือศีล ศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ อันคำว่าสงบนี่ เรานั่งอยู่ที่นี่ในขณะนี้ จะเป็นพระเป็นเณร เป็นญาติเป็นโยมเป็นคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ก็ตาม ฟังตัวของผม ฟังตัวอาตมาพูดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ดูจิตดูใจของท่านดูสิ นั่นเลยคือความสงบแท้ อันนี้แหละเราไม่ต้องไปสร้างความสงบอะไร ไม่ต้องไปสร้างสมาธิอะไร เพราะสมาธิมันมีอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำที่ตรงนี้ เราจึงไม่รู้จักความสงบแบบนี้ เพราะสัญญาตัวนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน เราต้องให้สัญญาตัวนี้ทำหน้าที่ของมันจริงๆ สัญญาจึงความหมายรู้จำได้ ไม่ใช่ไปจำมาจากตำรา ไม่ใช่ไปจำมาจากครูบาอาจารย์สอน ให้เราจำว่าเรานึกเราคิด เราเห็นเรารู้อันนั้นแหละคือสัญญาแท้ เรากำมือ รู้สึก เราเหยียดมือรู้สึก เราพลิบตารู้สึก เราเลือดซ้ายแลขวารู้สึก เราหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกมันความรู้สึกนั่นแหละคือสัญญา ให้มันทำหน้าที่ของมัน เรียกว่าสัญญาความหมายรู้จำได้ มันจะไม่มีวันหลงวันลืมเพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น สังขาร มันจะไม่ปรุงไปในทางที่ผิด สังขารคือจิตใจมันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง มันเป็นอารมณ์ขึ้นมา ถ้ามันเป็นอารมณ์ขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ เราขัดใจ เราไม่พอใจ มันมีการขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเอง มันมีการขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเอง ไม่ใช่ขัดแย้งคนอื่นนะขัดแย้งดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจนี่ เมื่อเรามาเห็นมารู้มาทำความเข้าใจกับที่ตรงนี้ ความสับสนวุ่นวาย เหตุมันจะไม่เกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะมันไม่มีการขัดแย้ง กับตัวของมันเอง เพราะตัวสัญญาตัวนี้เข้าไปอยู่ที่ตรงนั้น เพราะตัวสมาธิตัวสติตัวปัญญาเข้าไปรู้เข้าไปเห็นที่ตรงนั้น มันได้ทำหน้าที่ของมันโดยตรงขึ้นมาแล้ว อันนี้แหละ สมาธิจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี ญาณนั่นคืออะไร ญาณแปลว่ารู้แปลว่าเข้าไปสัมผัสไปแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้น เพราะรูปมันทำหน้าที่ของมัน เวทนามันทำหน้าที่ของมัน สัญญามันทำหน้าที่ของมันสังขารมันทำหน้าที่ของมัน วิญญาณมันทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันมันทำเองจึงว่าญาณเข้าไปรู้ เมื่อมันทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว เราก็รู้ อันนี้แหละพระพุทธเจ้าสอนคนให้ คนทำหน้าที่ของคน ให้คนทำหน้าที่ของคนจะหมดทุกข์ไปเพราะ มันทำหน้าที่ของมัน การให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธินั่นดีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำจุดนี้ เมื่อไม่ทำจุดนี้งานก็ไม่สำเร็จ แต่คนอื่นนั้นจะทำยังไงก็รู้ ผมไม่รู้กับเรื่องของคนอื่น แต่สำหรับตัวของผมตัวของอาตมาต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่รู้ เคยให้ทานมาเคยรักษาศีลมา เคยทำกรรมฐานมาหลายวิธีที่ทำมาแต่มันไม่เป็นอย่างนี้ มันไม่เข้าใจเรื่องนี้ มันไม่รู้เรื่องนี้ มันไม่มีการอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังได้ ดังนั้นเมื่อมาทำเรื่องนี้ ทำความรู้สึกตัวนี้เอง พลิกมือขึ้นก็รู้ คว่ำมือลงก็รู้ พลิกมือขึ้นก็รู้ยกมือก็รู้กำมือก็รู้เหยียดมือก็รู้ เหลียวซ้ายเหลียวขวาก็รู้ เอียงซ้ายเอียงขวาก็รู้ก้มมือก็รู้ นี่มันรู้อันนี้ พลิบตาก็รู้หายใจก็รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้ เมื่อมันรู้แล้วความรู้นั่นแหละจะทำหน้าที่ของมันเอง ดังนั้นคนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้ เดินไปต้องเหลียวหน้าเหลียวหลัง เหลียวซ้ายเหลียวขวา ท่านสอน เดี๋ยวนี้เราเดินไปแต่ข้างหน้า มองไปแต่ข้างหน้า ไม่ได้เหลียวหลัง ไม่ได้เหลียวซ้าย ไม่ได้เหลียวขวา ไม่ได้มองกลับเข้ามาที่ตัวเรา เมื่อไม่ เหลียวหลัง เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้าง ให้ทานมาบ้าง รักษาศีลมาบ้าง ทำกรรมฐานมาบ้างแล้วหรือ เพราะเราไม่ได้เหลียวหลังเรา บัดนี้เมื่อเราเหลียวหลังเรามองเห็นสภาพความเป็นอยู่การทำ เราทำมาแล้วอย่างนั้น เราก็ต้องรู้มัน เหลียวซ้ายแลขวา เหลียวดูที่ คนกำลังทำอยู่นั่นน่ะ เขาทำยังไง เขารู้สภาพภาวะที่เขาทำแล้วหรือยัง เหลียวซ้ายแลขวา มองเข้ามาถึงตัวเรา โอ้ ตัวเราก็เป็นเช่นนั้น เมื่อยังไม่รู้ไม่เข้าใจก็ทำเช่นนั้น นี่แหละ เหลียวซ้ายแลขวา เหลียวเข้ามาเบิ่งตัวเอง เหลียวเข้ามาดูตัวเอง มามองดูตัวเอง เมื่อมามองดูตัวเองแล้ว มันเกิดมีความเข้าใจ สัมผัสได้จริงๆ ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัส และสอนเอาว่าสัตว์ทั้งหลาย คือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต คือยังไงเหมือนยังไง คือกัน มีแข้งมีขามีตา ให้ว่ามีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณคือกัน เหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน เด็กผู้ใหญ่ เหมือนกัน พระสงฆ์องค์เณรเหมือนกัน เรียนหนังสือ ไม่เรียนหนังสือ เหมือนกัน มีเหมือนกัน คนจนก็มีเหมือนกัน คนรวยก็มีเหมือนกัน อันมีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ มีเหมือนกัน และก็โทสะโมหะโลภะก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นั่นเป็นอย่างนั้น กิเลสตัณหาอุปทานก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันความสงบนั่นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน มีเหมือนกันท่านว่าอย่างนี้ บัดนี้เมื่อเราทำถูกจุดแล้ว ทำให้ทุกข์นั้นลดน้อยหมดไปแล้ว มันก็เป็น ตถาคตเป็น พระพุทธเจ้าได้เหมือนกัน เป็นที่ตรงไหน ก็เป็นที่จิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไว นี่เอง อันนี้แหละ เป็นกิเลสอย่างละเอียด อันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ท่านสอนอย่างนั้น แต่เราไม่ทำ แต่เราไปปรารถนาอ้อนวอนขอร้องเอา ทำบุญแล้วก็ขอร้องเอา ไหว้วอนเอา มันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำเอง